จีเริ่มก่อนธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ธุรกิจก็สบายดีครับก็
อ่ะ
ใช่มันเป็นวิตามินมันต้องกินแล้วมันดูสุขภาพดี
เออ
ตรงนี้มีบูธนะครับถ้าพี่ๆแบบว่า
ได้ชิมทุกคนแล้ว
ใช่ ใช่บลูเบอรี่ดีสุดหวานน้อย
เออ
ดีใจที่ชอบแต่ว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างมันได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วป่ะตั้งแต่เปิดตัว
อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะ5 เดือนแล้วครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่น่าพอใจอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย ก็ยังต้องลุยกันอีก
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือ น่าจะถึงไปแล้วหรือเปล่า
ยังครับเป้าปีนี้ 1,500 ล้าน
1,500
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้1,400เป็นยังไงบ้าง
1,400 ล้าน1,400 ล้าน
<laughs> กำลังเดินทางไปครับใช่
โอ
พ้ยายามไปให้ถึงทีมโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
ค่ะ
คนยังแซวอยู่ไหมเพราะว่า ยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอดธุรกิจไปเพราะว่า หมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป
ไปต่อ
support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ย
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
จริงๆอ่ะตอนแรกที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
ของอนงค์ภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิดก็เลยพยายามอยากจะ support หนัง support ทีมงานเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงค์อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกๆคนเขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกๆอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทนใช่
เออ
แต่ก็ดีถือว่าได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้มาเจอพี่ๆทุกคนเอ้ย
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลยใช่ไหมคะ เพราะดูเหมือนแบบ
ก็ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ปิดกั้นโอกาส
ไม่เลย
กับวงการบันเทิง
ครับผม มันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น CEO ท่านหนึ่งรู้สึกไง
<laughs> ก็ขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจ ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยเนี่ยมันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้
อื
ความเครียดเกิดขึ้นบ้างไหมคะ พอเข้าไปลุยเต็มๆแล้ว
มาก
ตอนนี้เครียดอยู่
เครียดไหมเหรอครับ
ไม่ตอนนี้จูจีเครียดไม่
เออ
เออใช่ผมรู้สึกว่า ผมรู้พี่ถือสาผมนะครับผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนจริงจัง
เออ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเทียบกับเมื่อ2-3 ปีที่แล้วถ้าสัมภาษณ์หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บอ่ะ เราก็จะมีแบบว่าเล่นการยิงมุกอะไรบ้างแต่ว่า
มีมุกมีตบนู่นนี่
พอมาจับ part business ปุ๊บอ่ะมันความเป็น logical ทางความคิดมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงคุณยอมรับว่าคุณเปลี่ยนไป
ผมว่าก็มีส่วน
อืม
ในแง่ของ mindset อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มีส่วน
มันแยกกัน
ได้ชัดเจนไหม
ออก ได้เพราะว่าเวลาการเป็นนักแสดงกับ
บันเทิงกับธุรกิจ
ผมว่ามันใช้สมองคนละซีกนะแบบว่าถ้าไป part งานแสดงเราใช้สมองฝั่งสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปทำธุรกิจมันใช้สมองฝั่งตรรกะครับ แล้ว พอ logical thinking มันเยอะอะ เราไม่สามารถ แบบโบ๊ะบะได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดกล้องเดือนหน้าเนี่ยครับจะต้องเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม
เออ
balance mindset ให้ได้อยู่
มันเจอจุดตรงกลางบ้างหรือยัง
พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งได้มีโอกาส มาแสดงได้จริงจังเมื่อไม่นานมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจก็เพิ่งมีโอกาสได้มาจับเต็มตัวไม่นานมานี้มันเหมือนว่า
จับ
part นักแสดงผมก็ยังต้องเรียนรู้ แล้วก็ยังไม่ได้เก่งมากก็มาจับโลกของธุรกิจ ที่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงพออะไรเงี้ยมันก็เลยต้องทรงตัว ให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอคนมองว่าเราเปลี่ยนไปแบบเนี้ยค่ะเรากลัวไหมว่าคนจะรักเราน้อยลงแฟนคลับอะไรที่เคยติดตามเรามาก่อน
โอ้ จริงๆก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าแฟนๆของผมน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าก็บอกทุกคนว่า ทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคเรามีกันและกันเป็นกำลังใจมันผมว่า ทุกคนก็คงเป็นนะแบบว่า ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าบางทีมันลุยแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยเวลารู้ว่าเรามีใครสักคนที่คอย cheer up เราผมว่ามันก็ทำให้โลกมันง่ายขึ้น
เออพอมันยังมีคนที่เดินเข้ามาแบบว่าจีเล่นมุกจีบจีอะไรเงี้ยยังมีอยู่ปะ
ก็มีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็มีครับ
เออ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เรา
เพราะ
เพราะว่า
เราต้อง
แต่ก่อนมันแบบเอ้ยมันสนุก
keep อ่ะ
เพราะว่าถ้าถามไปปุ๊บจีจะต้องรีบตอบกลับมา react กลับมาแต่อันนี้
จีบจีแล้วมันสนุกเออ
แต่
จูจีก็แบบ
เราต้อง keep
ไม่ต้องแบบ
ผมว่าจะเป็นช่วงนี้ผมอองนอนน้อยนิดนึงเมื่อกี้
บ้าบอ
ใช่ใช่ใช่
ผมคุยกับพี่ๆผมแบบว่า
ยังไงดี
ผมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดไม่ทันไอ้สองหน่อ
เออ
เออ
ครับ
คือน็อตตัวไป
แล้วมันจะต้องจัดระบบความคิดเรายังไงว่า ชีวิตส่วนตัวชีวิตงานแล้วก็ชีวิตนักธุรกิจ
ผมว่า just go with the flow แบบว่าเจออะไรตรงหน้าก็
ไปต่อ
ประคองมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็ อะไรที่มันไม่ได้อะไรที่ มันทำให้เรา อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าหนักก็อาจจะ let go บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโฟกัสกับสิ่งที่จ จำเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คุณเมย์พาเราเครียด
พาเราเครียดหรือเปล่า
โหไม่เลยพี่เมย์แบบว่าพี่เมย์เป็นคนที่ทำให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคอยสอนแนะนำเป็นที่ปรึกษาดีขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่มีพี่เมย์เนี่ยคงจะแย่กว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเวลาเรามาเป็น part ธุรกิจการรับ บทมันต้องแบบเลือกมากขึ้นไหมว่าบทแบบนี้อาจจะ จะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไปอะไรอย่างเงี้ย
จะมีผลต่อภาพเลย
อ๋อจริงๆไม่เลยครับแบบว่า จิตวิญญาณความเป็นนักแสดงนี่มันแบบว่า <laughs> มันยัง คือมันเป็นความ มันก็เป็นหนึ่งในความฝันอันสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังคงมองหาบทบาท ที่ ทำแล้ว ไฟ ลุกในดวงตาอย่างโชกโชนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมว่าก็จะใช้ standard เดิมในการเลือกถ้าบทไหนที่สนุกก็พร้อมลุยแล้วก็ อยากใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันวันสุดท้ายอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จีเขาถามเรื่องหนึ่งเรื่อง
แต่
ครับ
น้องชาย
ครับ
วันที่เปิดตัวหลายคนก็วีดวัดกับน้องเราครับ
กรี๊ดอ่ะเขากรี๊ดอ่ะ
อ๋อครับ
เพราะหลายคนอึ้งว่าเราสนิทกับน้องเรามากแม้อายุจะแบบคนละรอบกับเรา
ใช่ใช่ครับใช่ก็ห่างกัน ประมาณ16 ปีครับ ใช่
แต่ทำไมเราดูสนิทกันแบบ
เรา
ไม่มีรอบหวานไม่มีรอบ
เพราะว่าช่วยที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่เป็น
เบบี
baby เลยครับแบบว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่า พอมาพูดตรงเนี้ยเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาจะเขินไงเขาวัยรุ่นแล้วใช่เขาแพมเพิร์สอะไรอะไรเงี้ยเขาโตแล้วนะเท่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอ้
แต่เราก็ยังกอดเขายังแบบว่าฟัดเขาแม้เขาจะโต
ใช่ใช่ครับ ผมยังรู้สึกว่าตอนนี้ผมหอมแก้มเขาตอนเขาขวบ2 ขวบเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็น
โอ
ไอ้เจ้าก้อนคนเดิมผมจะยังหอมแก้มเขาต่อให้เขา แต่งงานมีหนวดแล้วอะไรผมจะหอมแก้มเขาเหมือนเดิม
แล้วถามเขาไหม
เอาไหม
เขา
เราพูดเองเลย
เขาต้องการแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ถามเขาไหมลูก
ไม่ต้องได้รับความร่วมมือครับผม
อะไรนะ
จัดการเลย
หอมฝ่ายเดียว
อ๋อ
ครับ
เขาเป็นไงบ้างพอเขาโดนเปิดวาร์ปว่าเนี่ยคือน้องชายจีหล่อน่าจะเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชิลๆนะอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับใช่เขาค่อนข้าง into กับพวก ฟิสิกส์มากๆอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยว่า
ก็คือไม่มีแววด้านวงการบันเทิงเลยเหรอคะหรือเขาสนใจไหมคะ
ก็สนใจ art บ้างแต่ว่าเป็นงานอดิเรกพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีความสนใจที่เหมือนผมเลย ครับ
เขามีมาถามไหมกับเรื่องงานของเรากับการเป็นนักแสดง
ถามเขาก็ support อะไรเงี้ยพยายามให้กำลังใจเป็น supporter ที่ดีมากๆอะไรเงี้ย
เขาชื่นชมพี่ชายยังไงบ้างคะกับพี่ชายที่เก่งขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งแสดงนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆกรี๊ด
เขาก็จะเขินๆไม่ค่อยกล้าชมมากแต่เวลาแบบว่าสมมุติว่าอนงเข้าอย่างเงี้ย ภาคสองผมก็มีเสื้ออนงใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากเขาก็แบบว่าพี่จีขอเสื้อเจมตัวนึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ค่ายเขาก็ใส่เสื้อไปเข้าค่ายอะไรที่ใส่โปรโมทให้
เป็นทีม support
ใช่ครับบางทีมากสุดก็แบบ ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่อายุไม่ได้เป็นระยะห่างขนาดนั้น
ผมว่าความรักใช่ผมว่าก็ความรักแหละพอมีความรักเขารักใครสักคน อย่าง 100%อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีสิ่งอื่นเป็นข้อจำกัด
แสดงว่าเขาอันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักของจี ถ้าไม่นับแม่คือเขาอันดับหนึ่งสำหรับเราเลย
ครอบครัวใช่ครับใช่ก็จริงแล้วก็หลายคนผมก็รักทุกคนรักแม่รักน้องรักน้าปื้มปู่พ่ออะไรอย่างเงี้ยก็รักทุกคน
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่
ค่ะ
วันนี้พี่ตี
นี่เหมือนเป็นสารคดีชีวิตเลย
insert ก่อน
เดี๋ยวผมปีหน้า ร่างใหม่ผมจะกลับมาผมจะแบบว่า
อ๋อ
ฮะ
ร่างยังไง
ร่างยังไงเนี่ย
อ่ะถ้าไม่งั้นพี่ขอถ่ายร่างนี้ก่อน อ่ะไหนอ่ะ
แล้วร่างนี้มันเป็นยังไง
ไอ้ถือว่าปีเนี้ยมันเป็นช่วงสตาร์ทอัพธุรกิจ
เออเออ
แล้ว
เริ่มต้น
มันใช้ energy กับตรงนี้ไปเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าปีหน้าตั้งใจว่า
เออ
มีโปรเจกต์ ที่โปรเจกต์หนังกับซีรีส์ที่อยากจะลุยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ shape ตัวเองอาจจะเห็นตัวเองร่างใหม่อย่าตกใจนะครับ
อ๋อ
ขอ spoil ร่างใหม่หน่อยค่ะ
เพราะว่าอย่าตกใจใช้คำว่าอย่าตกใจ
<laughs> ครับ
เออก็จะ
พอกายเลยไหมคะ
เพราะกายปีนี้แหละครับ
อ๋อ
<laughs> ใช่กำลังจะเปิดกล้องแต่ว่า
แล้วในนั้นมันยังมีวิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
อะไรนะครับ
ในนั้นยังมีวิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
เออ
อ๋อ
ยังคงประคองไว้ได้อยู่
อ๋อ
ครับ
ให้รอดูปีหน้า
รอ ครับ
อ่ะพี่จีมองกล้องหน่อยนะคะ